อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือความสุขเล็กๆก็คือความสุข โดยวินเลียววาริน ตอนที่ สามสิบสาม รายการตรวจโรคแห่งชีวิต เมื่อเราไปตรวจร่างกายประจำปีที่โรงพยาบาล เราจะผ่านการตรวจค่าสมรรถนะของอวัยวะต่างๆ เพื่อดูว่าจะต้องแก้ไขจุดใดบ้าง หรือจะป้องกันโรคภัยในอนาคตล่วงหน้าอย่างไร ชีวิตก็เช่นกัน ต้องตรวจค่าต่างๆเป็นระยะๆ แล้วนำมาปรับปรุงตัวเอง นี่คือรายการตรวจสุขภาพชีวิตที่ดี ขอแนะนำให้ทุกคนตรวจ ชั่งน้ำหนัก Weight Check เพื่อตรวจดูว่าเราหนักแผ่นดินหรือไม่ ตอบแทนคุณประเทศชาติหรือไม่ ตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูก Bone Densitometry เพื่อตรวจดูว่าเราแข็งแรงพอยืนหยัดด้วยสองขาของเราหรือไม่ ยืนรับความลำบากได้แค่ไหน หรือว่าเราแบกวัตถุนิยมมากไปหรือเปล่า ตรวจการมองเห็นโดยจักษุแพทย์ Eye Examination เพื่อตรวจดูว่าเราตาบอดตามัวเพราะความมืดบอดทางปัญญาหรือไม่ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อี เค จี เพื่อตรวจดูว่าหัวใจเรามีค่าความเมตตามากน้อยแค่ไหน เราใจร้ายต่อคนอื่นหรือไม่ เรารักตัวเองจนถึงขั้นเห็นแก่ตัวหรือไม่ ตรวจความสมบูรณ์ของเลือด Blood Analysis เพื่อตรวจดูว่าเรามีเลือดนักสู้เข้มข้นเพียงใด จำนนต่ออุปสรรคง่ายหรือไม่ ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด Sugar Level เพื่อตรวจดูว่าเราหวานหรือโรแมนติกมากน้อยเพียงไร ตรวจระดับไตรกลีเซอไรด์ Triglyceride Level เพื่อตรวจดูว่าหัวใจเราถูกพอกพูนด้วยไขมันแห่งบริโภคนิยมแค่ไหน ตรวจค่า เอช ดี แอล Happiness Density Level เพื่อตรวจดูว่าเรามีระดับความเข้มข้นของความสุขในชีวิตแค่ไหน ตรวจค่า แอล ดี แอล Love Density Level เพื่อตรวจดูความเข้มข้นของความรักของเรา ตัวเลขเข้มข้นหมายถึงไม่เพียงรักคนใกล้ชิด แต่ยังรักสังคม ธรรมชาติ และโลก ตรวจค่า บี ยู เอ็น Bullshit Nature เพื่อตรวจดูว่าเรามีนิสัยตอแหลโดยธรรมชาติหรือไม่ ตรวจค่า เอส จี โอ ที Strength of Patience and Tolerance เพื่อตรวจดูว่าเรามีความอดทนอดกลั้นในระดับใด ทนรับคำเสียดสีดูถูกได้เพียงไหน ตรวจค่า เอส จี พี ที Strength Personality เพื่อตรวจดูว่าเรามีบุคลิกภาพของความแกร่งระดับใด ตรวจของเสีย Weakness Analysis เพื่อตรวจดูว่าเราถ่ายจุดอ่อนและข้อเสียของตัวเองออกจากจิตวิญญาณได้มากน้อยเพียงไร ตรวจสภาพเท้า Foot Analysis เพื่อตรวจดูว่าเป็นคนตีนติดดินหรือไม่ สามารถรับความตกต่ำในชีวิตได้ดีเพียงใด ตรวจขนหน้าแข้ง Leg Hair Analysis วัดปริมาณขนหน้าแข้งว่าร่วงง่ายหรือไม่ ใช้จ่ายเกินตัวไหม เราเป็นคนเจียมตัวหรือไม่ ตรวจมือ Hands Analysis เพื่อตรวจดูว่าสภาพมือของเราชอบแบเพื่อขอทานหรือทำงาน ตรวจลำไส้ Colonoscopy เพื่อตรวจดูว่าให้เห็นไส้ทุกขดของตัวเองว่าเราเป็นคนแบบไหน เป็นคนดีน่าคบหาหรือไม่ ตรวจสมอง Brain Scan เพื่อตรวจดูว่าเราเป็นพวกเชื่อง่ายหรือไม่ รู้จักคิดวิเคราะห์หรือไม่ ตรวจกระเพาะ Stomach Examination เพื่อตรวจดูว่าเรากินมากกว่าทำงานหรือไม่ ตรวจหู Ear Examination เพื่อตรวจดูว่าเราหูเบาหรือไม่ ชอบฟังคำนินทาหรือไม่ ตรวจปาก Oral Examination เพื่อตรวจดูว่าเราพูดมากไปหรือไม่ ชอบนินทาชาวบ้านมากน้อยแค่ไหน ตรวจความหนาผิวหนัง Skin Thickness Examination เพื่อตรวจดูว่าเราหน้าหนาหรือไม่ มีความละอายใจต่อบาปมากน้อยเพียงไร การตรวจเหล่านี้สามารถกระทำได้ด้วยตัวเอง อาจขอความเห็นและคำวิจารณ์จากเพื่อนหรือคนที่หวังดี ทุกๆปัญหาสุขภาพแห่งชีวิตมีโอกาสรักษาให้หายขาดได้ แต่ถ้ารู้ว่ามีปัญหาแล้วไม่ยอมแก้ไข ก็จะเป็นโรคเพิ่มอีกโรคหนึ่ง คือโรคมืดบอดทางปัญญา กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟังบ่ายชีได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์